สวัสดีครับแฟนคลับมหาเฮงทีวีทุกท่านครับ วันนี้กลับมาพบกับผมอีกแล้วครับสำหรับคำทำนายดวงตามตำราของไทยโบราณครับ วันนี้ผมจะทำนายดวงล่วงหน้านะครับให้แฟนคลับทุกคนทุกท่านนะครับเป็นการวิเคราะห์ดวงประจำปีพ.ศ. 2569 ครับวิเคราะห์ดวงทำนายดวงตามตำราตามหลักพรหมชาติของไทยโบราณนะครับวันนี้จะขอทำนายดวงสำหรับคนที่ตกราหูนะครับพยากรณ์สำหรับคนที่ตกราหูนะครับในปี 2569 ได้แก่เพศชายครับที่อายุครบ 18 ปี 30 ปี 42 ปี 54 ปี 66 ปี และ 78 ปี ส่วนเพศหญิงครับได้แก่ท่านที่อายุครบ 20 ปี 32 ปี 44 ปี 56 ปี 68 ปี และ 80 ปีครับผม ปีนี้สำหรับผู้ที่ตกราหูครับ จะเป็นปีที่มีเรื่องนะครับให้คุณเดือดเนื้อร้อนใจมาก จะมีเหตุให้ต้องเผชิญความวุ่นวายครับมีการทะเลาะวิวาทหรือคดีความเข้ามาเกี่ยวข้องอาจมีคนมายุแย่นะครับให้คุณเกิดปัญหาให้ครอบครัวคุณร้าวฉานทำให้หัวใจคุณหนักอึ้งนะครับปวดหัวตัวร้อนนะครับ3วันดี4วันไข้นะครับจัดว่าเป็นปีที่เคราะห์ร้ายนะครับจะมีความเดือดเนื้อร้อนใจจะเกิดขึ้นต่อเนื่องนะครับทั้งปี 2569 เลยนะครับแต่ใครฟังผมอยู่เนี่ยนะครับก็อย่าเพิ่งตกอกตกใจกันนะครับเดี๋ยวผมมีวิธีเสริมเนาะให้แก้ไขนะครับเรียกได้ว่าไม่ประมาทจะดีกว่านะครับสุขภาพปีนี้ครับต้องระมัดระวังนะครับอาจเจ็บไข้ทั้งตัวเองและญาติมิตรในครอบครัวครับการเดินทางไปไหนมาไหนครับควรระวังเป็นพิเศษโดยเฉพาะเรื่องรถและอุบัติเหตุนะครับมีโอกาสเกิดขึ้นได้ง่ายมากๆครับความรักและครอบครัวครับปีนี้อาจยังไม่ได้พบคู่ครองครับหรือถ้าพบคนรู้ใจเนี่ยต้องใช้เวลาในการคบหาดูกันนานนะครับต้องให้ข้ามปี 69 ไปครับห้ามรีบร้อนตัดสินใจนะครับเพราะอาจถูกหลอกลวงเสียทรัพย์สินได้ง่ายมากๆนะครับผู้ที่มีคู่ครองแล้วก็ต้องระวังเรื่องของความขัดแย้งหรือเรื่องเงินเรื่องทองครับที่จะนำพาความวุ่นวายเนี่ยเข้ามาสู่ครอบครัวของคุณนะครับอันนี้ก็ต้องฝากระวัง การคบค้าสมาคมนะครับหรือว่าทำธุรกิจร่วมกับผู้อื่นเนี่ยคุณต้องระวังให้มากครับมีโอกาสถูกหลอกหรือไม่ประสบผลความสำเร็จนะครับไม่ได้กำไรนะครับหากเสี่ยงได้เนี่ยครับก็ ควรทำงานด้วยตัวเองเนี่ยจะปลอดภัยกว่านะครับถ้าเป็นในปี 2569 ครับปีนี้นะครับถือว่าเป็นปีที่เคราะห์ร้ายนะครับแต่ถ้าหากคุณทำบุญสุนทานนะครับเข้าวัดฟังธรรมนะครับทำสมาธิสวดมนต์แผ่เมตตาและสร้างความดีอย่างสม่ำเสมอเคราะห์ร้ายครับจะค่อยๆเบาบางลงนะครับและหลังจากกลางปีจะเริ่มเห็นความดีเกิดขึ้นบ้างนะครับโดยเฉพาะใครที่กตัญญูกตเวทีครับดูแลคุณพ่อคุณแม่บิดามารดาเนี่ยอยู่เป็นประจำนะครับให้ท่านกินอิ่มนอนหลับมีความสุขนะครับช่วงกลางปีก็จะเริ่มทุเลาเบาบางลงนะครับเรื่องร้ายๆจะเริ่มดีดีแล้วก็จะดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ ผู้ที่ตกราหูในปี 2569 นี้นะครับจะได้รับความเดือดร้อนมีอุปสรรคเจ็บไข้ได้ป่วยนะครับระวังอันตรายจากศัตรูและผู้คิดร้ายนะครับทาง รอบด้านเลยนะครับก็ฝากระวังไว้ด้วยนะครับการเงินก็อาจมีเหตุให้ต้องเสียทรัพย์การทำบุญนะครับและการสร้างความดีก็เป็นวิธีที่จะช่วยบรรเทาเคราะห์ได้นะครับทำชีวิตทำจิตใจให้สงบนะครับชาวทุกคนทุกท่านที่ตกราหูนะครับเขาบอกว่าไม่ว่าดวงของเราเนี่ยนะครับมันมีขึ้นมีลงอยู่แล้วนะครับมีดีก็ต้องมีร้ายบ้างใช่ไหมครับมีขึ้นก็ต้องมีลงนะครับไม่งั้นชีวิตเราก็อาจจะเขาเรียกไม่มีสีสันเนาะนะครับจะขึ้นอย่างเดียวเลยก็โอ้มันไม่ได้มีสีสันนะครับ ผมก็ขอฝากไว้สั้นๆนะครับว่าอย่าให้ปีที่ร้ายนะครับมาขีดเส้นชีวิตเราจงสร้างบุญกุศลนะครับให้ความดีเป็นเครื่องนำทางครับเพราะแสงสว่างในหัวใจคุณเนี่ย จะเอาชนะทุกเรื่องร้ายๆไปได้แน่นอนนะครับเคราะห์ร้ายไม่ได้อยู่กับคุณตลอดไปหรอกนะครับการทำดีแม้วันละเล็กละน้อยจะทำให้ชีวิตคุณสงบสุขและปลอดภัยกว่าที่คิดนะครับชีวิตก็เหมือนการเดินทางถูกไหมครับฟ้าฝนพายุมันก็มีเข้ามาบ้างเป็นธรรมดาแต่ถ้าคุณเดินด้วยสติด้วยความอดทนและความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาเนี่ยนะครับพายุใดก็ไม่สามารถพัดคุณล้มได้นะครับผมขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยครับเจอแต่สิ่งราวดีๆเรื่องราวดีๆนะครับแต่ถ้าคุณดีอยู่แล้วคุณเฮงอยู่แล้วผมขอให้คุณดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกขอบพระคุณทุกคนทุกท่านครับที่รับชมรับฟังสวัสดีครับผม